สำหรับท่านที่ต้องการใช้เมนู Pre-order สินค้านะคะ สามารถทำได้ง่ายๆค่ะที่หน้าเครื่อง POS ของเรานะคะ เมื่อเราเข้ามาที่ตัวเครื่อง POS แล้วนะคะ ให้สังเกตที่มุมขวาบนนะคะ จะมีปุ่มไข่ปลาสามจุดอยู่ กดเปิดเมนูตรงนั้นออกมาค่ะ เสร็จแล้วเลือกที่ Pre-order ค่ะ เลือกสินค้า Pre-order ใหม่ เราจะสังเกตได้ว่าฝั่งขวามือนะคะ ตอนแรกเป็นสีส้มอยู่เนี่ย ตอนนี้กลายเป็นสีเขียวแล้วนะคะ แล้วก็ขึ้นว่าตอนนี้เราเปิดใช้ฟังก์ชัน Pre-order อยู่ สิ่งแรกที่ต้องทำใน Pre-order นะคะ ก็คือเพิ่มลูกค้าเข้าไปค่ะ เพื่อเราจะได้รู้ว่าสินค้าตัวนี้นะคะ ท่านใดเป็นคนสั่งสินค้า Pre-order ตัวนี้ค่ะ เสร็จแล้วก็เลือกสินค้าเข้าไปค่ะ เมื่อเรากดปุ่มคิดราคานะคะ ก็จะมี pop up ขึ้นมาค่ะ เป็นวันรับสินค้านะคะ ให้เราเลือกว่าลูกค้าจะมารับสินค้าวันที่เท่าไหร่นะคะ หรือว่าเรานัดลูกค้าให้มารับสินค้าวันที่เท่าไหร่ค่ะ แล้วก็เวลานะคะ อันนี้เราก็สามารถเพิ่มข้อความได้นะคะ ถ้าเราอยากจะโน้ตอะไรลงไปค่ะ เสร็จแล้วให้กดที่ปุ่มสีส้มที่เขียนว่าถัดไป ในหน้านี้นะคะ เราสามารถเลือกเป็นการมัดจำได้ค่ะ จะมัดจำเป็นเงินสดหรือว่าเป็นการโอนหรือว่าเป็นเครดิตก็ได้นะคะ หรือหากเราไม่มีการมัดจำนะคะ ให้ใส่ว่าเป็นเงินสดแล้วก็เลือกที่ศูนย์บาท ในคราวหน้าที่ลูกค้ามารับสินค้านะคะ เขาก็จะต้องจ่ายราคาเต็มค่ะ เพราะระบบก็จะแจ้งเตือนว่ายังมียอดที่ลูกค้าจะต้องจ่ายอยู่นะคะ อันนี้กิ่งจะจ่ายไปก่อน ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ ด้วยบัตรเดบิตค่ะ แล้วก็ไปที่ยอดขายใหม่ค่ะ เราสามารถที่จะส่งใบเสร็จให้กับลูกค้าทางอีเมลได้นะคะ ในวันที่ลูกค้ามารับสินค้านะคะ วิธีการกดรับสินค้านะคะ ไปที่ปุ่มไข่ปลาสามจุดค่ะ เสร็จแล้วเลือกที่ Pre-order เลือกรับสินค้านะคะ เราสามารถทำการค้นหาด้วยหมายเลขใบเสร็จนะคะ หรือว่าค้นหาตามชื่อของลูกค้าก็ได้ค่ะ เมื่อได้ข้อมูลขึ้นมาแล้วนะคะ ก็ให้กดที่ตัวรายการนั้นนะคะ มันก็จะมาขึ้นที่หน้าเครื่องคิดเงินนะคะ สำหรับเมนูการรับสินค้านะคะ เราจะเห็นว่าฝั่งขวามือเนี่ยเปลี่ยนจากสีเขียวนะคะ เป็นสีม่วงแล้วนะคะ ให้เรากดที่ด้านล่างนะคะ เพื่อทำการรับสินค้าค่ะ ที่ปุ่มคิดเงินนะคะ ก็จะเป็นยอดคงเหลือที่ลูกค้าต้องชำระค่ะ เสร็จแล้วตอนนี้เราก็ต้องเลือกค่ะว่าลูกค้าชำระเงินเป็นเงินสดหรือว่าเป็นบัตรนะคะ หากมีการชำระเป็นบัตรนะคะ เราต้องรูดบัตรอะไรให้เรียบร้อยก่อนนะคะ ค่อยมาเลือกว่าลูกค้าชำระด้วยอะไรเท่านี้ก็เรียบร้อยค่ะ เมนู Pre-order นะคะ เราสามารถที่จะดูรายการสั่งสินค้าเข้ามาที่หน้า Back Office ของเราได้ด้วยค่ะ